ออกมาเลย ตีออกนำ ตีก็ยังงามนั่นนะ
มาเฮ็ดเองมา
เอาเสียกนี่ให้เราลงไปก่อนนะ เอ้ย มาถือเอาเสียกตัวนี้ เอาบ่ครับ เอาเสียกตัวนี้เข้าไปพันใส่คอกเลย
อะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยวสิแก้วนไป มันก็วนไปของมันเนาะ เฮ้ย เอาเสียกไปแล้วก่อนไหม เอาไปคล้องใส่คอกเลย ไอ้เสียกอะ เออ คล้องใส่เสาอันนี้เลย เดี๋ยว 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 ไม่เป็นไร มาใหม่กัน เอาเขาจับไว้ ไล่เสียกมาใหม่กัน